สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูตะกร้านะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้างวงนะคะ เราเรียกว่าตะกร้างวงเนาะตะกร้าจ่ายตลาดตะกร้าไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ กับลายสีฟ้าเนาะถ้าใครอยากได้ลายนี้ก็นี่เลยสีตามนี้เลยค่ะนี่ ก็จะเป็นลายก็จะเป็นสีบานเย็นนะคะ ใส่กับลายสีฟ้าแบบนี้นะคะ ลายนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นลายนี้นะคะ สวยอันนี้ก็จะเป็นตะกร้าที่แบบตะกร้างวงใส่ขอบลวดนะคะนี่ งวงของเขานี่สายของเขาก็จะเป็นขอบลวดเหมือนกันนะคะ อย่างแน่นหนาเลยขอบลวดนะคะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ขนาดกว้าง 21 เซนยาว 31 เซนสูง 17 เซนนะคะ นี่คือกว้างยาวสูงนะคะ ใช้เส้นนะคะ หลายคนก็จะถามว่าใช้เส้นกี่เส้นนะคะ ความกว้างนะคะนี่ความกว้างก็จะตัด 15 เส้นนะคะ แล้วก็ด้านยาวก็จะตัด 21 เส้น ส่วนความสูงนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ลายขนาด 15 มิลนะคะ 15 มิลจะใช้12 เส้นนะคะ 15 มิลนะคะ ไซส์นี้นะคะจะใช้ 15 เส้นนะคะ ทั้งหมด 15 เส้นนะคะ ส่วนความยาวนะคะ ด้านนี้นะคะ 15 เส้นนี่ตัด 100 เซนติเมตรนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ 21 เส้นตัด 90 เซนนะคะ ตัดเส้นเนาะ ตัดเส้นไว้สานเนาะ ส่วน เส้นสานนะคะ12 เส้นนี่คือตัด 120 เซนนะคะ ด้านนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ นี่ กว้าง 21 ยาว 31 แล้วก็สูง 17 เซนนะคะ ไซส์นี้ก็จะเป็น 2 สีนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีบานเย็นนะคะ แล้วก็พิมพ์ลายสีฟ้านะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลายนี้นะคะ สวยงาม ส่วนลายนี้นะคะ เราจะเรียกว่าลายยูนิคอร์นเนาะแต่คนอื่นไม่รู้จะเรียกยังไงนะ แต่ว่าทางร้านเราเรียกลายยูนิคอร์นนะคะ ถ้าเป็นลายนี้เนาะจะใส่หลายสีก็ได้นะคะ แต่ของเรานี่ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าอ่อนนะคะพาสเทล ฟ้าอ่อนแล้วก็ชมพูอ่อนแล้วก็จะเป็นสีครีมนะคะ นี่3สีนี้เลยออกมาก็จะได้ลายนี้นะคะ นี่ ไซส์นี้ก็เหมือนกันนะคะ ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่กว้าง 21 เซนยาว 31 แล้วก็สูง 17 เซนนั่นเองนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเส้นสานของเขานี่ เขาเป็นสีพื้นเนาะเขาเป็นสีล้วนนะคะ 12 มิลทั้งหมดจะใช้ 15 เส้นนะคะนี่อันนี้จะใช้ 15 เส้นเนาะนี่ มีทั้งราคาปลีกนะและราคาส่งนะคะ อันนี้ไซส์นี้ถ้าเป็นราคาส่งก็จะอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ไซส์นี้ถ้าสั่ง 6 ใบขึ้นไปเนาะจะได้ในราคา 100 บาทนะคะ ไซส์นี้เลย นะคะถ้า ราคาปลีกนะคะก็จะอยู่ที่ใบละ150 บาท อันนี้คือไม่รวมค่าส่งนะคะ จะคิดค่าส่งต่างหากเนาะ ใบละ100 บาทนี่ก็ไม่รวมค่าส่งนะคะ จะมีค่าส่งต่างหากนะคะ ลายยูนิคอร์นลายนี้สวยมากเลยนะทุกคนนี่ ก็จะมีสีอะไรบ้างนี่คะก็จะมีสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีครีมนะคะ สลับกันไปอย่างละ3เส้นนะคะ ด้านนี้นี่เห็นไหมคะ3เส้นทีละ3เส้น3เส้นนะคะ สีละ3เส้นนะคะ ไปจนครบทั้ง21เส้นเลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ สีละ3เส้นนะคะ นี่ ด้านนี้จะ15เส้นนะคะ สีนี้เป็นสียูนิคอร์นสวยงามนะคะ1กิโลสามารถรวมได้3สีนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ เบอร์โทรนะคะจะอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะคะ หรือจะให้บอกอีกทีก็ได้นะคะ 0930532316 นะคะ1กิโลอยากได้ลายยูนิคอร์นก็แจ้งมาเลยสีฟ้าอ่อน สีชมพูอ่อนแล้วก็สีครีมนะคะ นี่จะเป็นลายยูนิคอร์นก็จะออกมาเป็นลายนี้นะคะ สวยงามนี่ สำหรับตะกร้าทรงนี้ก็จะอยู่ที่ใบละ100 บาทนะคะ ทุกคนนี่ราคาส่งเนาะ ค่ะ ไปดูลายต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ เราจะเรียกว่าไล่สีเนาะไล่โทนสีนะคะ อันนี้ก็จะมีสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็น ชมพูสด ชมพูอ่อน แล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนสีพื้นเขาจะเป็นสีใสนะคะ เป็นพลาสติกสีใสนะคะ เห็นไหม ไม่ใช่สีขาวนะคะ เป็นสีใสนะคะ เป็นพลาสติกสีใสเนาะ เดี๋ยวเราเอาสีใสมาให้ดูแล้วกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นขาวใสนะคะ นี่ จะเป็นสีขาวใส ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาวขุ่นที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีพื้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่ที่เราเป็นทำเป็นก้นตะกร้าเนาะอันนี้จะเป็นสีขาวใสตัวของตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เลยนะคะ นี่ นะคะ ทั้งหมดนะคะ ตะกร้าใบนี้ก็จะมีอยู่4สีนะคะ4สีที่เราต้องใช้สำหรับใบนี้นะคะ ก็จะมีสีบานเย็นนะคะ ชมพูสดนะคะ ชมพูอ่อนแล้วก็สีขาว สีใสนะคะ นี่ก็จะมี4สีนี้เลยนะคะสำหรับความกว้างยาวสูงก็เท่ากันกับใบที่แล้วเลยนะคะ ก็คือใช้15 เส้นนะคะนี่15 เส้นนะคะ ความสูงนะคะ เส้นชุดที่3นะคะสำหรับคลิปของเรานะคะ วิธีทำตะกร้านะคะ ก็จะตัดเส้นออกเป็น3ชุดนะคะ ชุดที่1ก็คือด้านนี้นะคะ15 เส้นนะคะ ส่วนชุดที่2นะคะก็คือด้านนี้นะคะ21 เส้นนะคะ ชุดที่3ก็คือนี่นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เลยนี่ นะคะ15 เส้นนะคะนี่สีก็จะแบ่งตามนี้นะคะ สีละ5เส้นนะคะ ส่วนสีขาวด้านบนนะคะจะได้3เส้นนะคะ สีละ4เส้นโทษทีค่ะพูดผิดสีละ4เส้นนะคะนี่ สีละ4เส้นนะคะ นี่ส่วนสีขาวนะคะจะได้แค่3เส้นนะคะไม่ถึง4เส้นนะคะนี่ก็จะออกมาเป็นลายนี้นะคะเราเรียกว่าไล่สีนะคะไล่โทนสีชมพูนะคะเราจะเรียกนี้ถ้าจะเอาเป็นสีม่วงก็ได้นะคะทำแบบนี้นะคะเป็นโทนสีม่วงอย่างนี้ก็ได้นะคะไล่โทนสีม่วง ก็ได้นะคะเรามาดูใบต่อไปกันเลยค่ะว่าจะสีอะไร สำหรับลายนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าลายขาวม้าแดงเนาะลายเขาก็จะละไม้คล้ายกับผ้าขาวม้าเนาะทุกคนนี่ ก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ลายขาวม้าแดงนะคะนี่ก็จะเป็นพื้นสีแดงนะคะนี่ทำก้นตะกร้าแล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะนี่อ๋อตัวนี้ยังไม่เก็บเลยทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะก็จะมีสีแดงนะคะสีขาวนะคะแล้วก็ชมพูนะคะอันนี้จะเป็นชมพูลิ้นจี่นะคะทุกคนนี่ ถ้าใครอยากได้เซตนี้ก็สั่งมาได้เลยนะคะตามนี้แดงขาวแล้วก็ชมพูลิ้นจี่นะคะ สำหรับเส้นพลาสติกของเราก็จะมีม้วนละ10กิโลและม้วนละ2กิโลนะคะอันนี้ก็คือเราใช้ออกไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเหลือประมาณ1กิโลเนาะ อันนี้ม้วนเล็ก2กิโลแต่เราใช้ไปแล้วก็จะเหลือ1กิโลแบบนี้นะคะ สำหรับใครอยากได้เส้นพลาสติกสีนี้นะคะไปลองทำดูนะคะก็1กิโลก็สามารถรวมได้3สีแบบนี้เลยนะคะส่วนลายเมื่อกี้นะคะจะมีหลายสีหน่อยนะคะ3สีได้1กิโลนะคะถ้าทุกคนอยากได้เหมือนลายไล่สีเมื่อกี้ก็เอาไปเป็น2กิโลแล้วกันเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ได้1กิโลได้นะคะนี่1กิโลใบนี้นะคะทุกคนก็อยากจะถามว่า1กิโลไซส์นี้ได้กี่ใบนะคะ1กิโลไซส์นี้ได้ประมาณ3ใบ นะคะ เพราะว่าเขาก็ไซส์ใหญ่อยู่เนาะนี่ ประมาณ3ใบนะคะ3ใบก็อาจจะเหลืออีกทำไซส์เล็กกว่านี้ได้อีกนะคะ1กิโลเนาะ นี่นะคะ1กิโลได้ประมาณ3ใบนะคะ3ใบไซส์นี้นะคะแล้วก็จะเหลืออีกอยู่นะคะเหลือนะคะเหลือไว้ทำไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะนี่ ประมาณนี้นะคะประมาณ 3-4 ใบประมาณนี้นะคะสำหรับ1กิโลนะอันนี้จะเป็นเราจะเรียกว่าลายผ้าขาวม้านะคะก็จะคล้ายกับผ้าขาวม้าเนาะก็จะทำได้หลายโทนนะคะหลายสีนะคะสำหรับ โทนนี้นะคะก็จะเอาเป็นโทนสีน้ำตาลก็ได้นะคะเป็นน้ำตาลหวายนะคะแบบนี้ก็ได้น้ำตาลหวายแล้วก็ขาวแบบนี้ ก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาเป็นสีม่วงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ม่วงอ่อนม่วงเข้มแล้วก็ขาวแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นลายนี้เนาะ สีพื้นเราก็จะเป็นสีแดงนะคะนี่สีพื้นตรงก้นเราก็จะเป็นสีแดงนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งกว้างและยาวนะคะ แล้วก็ส่วนเส้นสานของเรานะคะ ก็จะเป็น ตรงก้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีแดงหมดนะคะ แล้วก็จะมาเป็นสี ชมพูลิ้นจี่นะคะ สลับกับสีขาวนะคะ อย่างละเส้นอย่างละเส้นออกมาก็จะได้เป็นลายนี้นะคะ ลายยูนิคอร์นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ลายผ้าขาวม้านะคะ พูดผิดนี่ ไซส์นี้ก็ไซส์เดียวกันนะคะ ราคาส่งใบละ100 บาทเหมือนกันนะคะ สั่ง6ใบขึ้นไปจะได้ในราคาส่งเนาะ ใบนี้ อันนี้เซตนี้เราจะได้ส่งไปที่ขอนแก่นนะคะ นี่ มาดูสีต่อไปกันเลยนะคะ สีต่อไปนี่อาจจะ ไม่ครบเนาะ เพราะว่าพิมพ์ลายตัวนั้นหมดแล้วไปดูกันเลยว่าลายต่อไปเป็นลายอะไรกัน ส่วนลายนี้นะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวตองนะคะ แต่ตอนนี้พิมพ์ลายนะคะ พิมพ์ลายที่เป็นสีส้มหมดนะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ลายผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อสีส้ม ตอนนี้พิมพ์ลายนี้หมดไปแล้วนะคะกำลังสั่งมาไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่าเนาะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวตองนะคะ เขียวตองกับพิมพ์ลายนะคะ เราจะใส่เป็นลายอื่นก็ได้นะคะ ลายอื่นที่เป็นสีแดง สีส้มอันนี้ค่ะ ก็จะ ออกมาสวยแบบนี้นะคะ ลายของเขาก็จะขับกันแบบนี้ สวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ สวยนะคะ จะเป็นตะกร้าเนาะ ตะกร้างวงของเรานะคะ มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แข็งแรง เพราะว่าเราล็อกแบบอย่างแน่นเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะเนาะ ไซส์นี้นะคะ กว้างมากเลยทุกคนนี่ กว้างมากนะคะ ราคาส่งใบละ100 บาทนะ แล้วก็ราคาปลีกใบละ150 บาท อันนี้คือยังไม่รวมค่าส่งนะคะ คิดค่าส่งต่างหากนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ 0930532316 หรือว่าจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ นี่สีของเราก็จะมีตามนี้เลย อันนี้ก็คือสีทั้งหมดที่เราไล่มาให้ดูเมื่อกี้นะคะ สีเขียว สีแดง ไล่สี แล้วก็ยูนิคอร์น แล้วก็สีบานเย็นนะคะ เซตนี้จะมีทั้งหมด10ใบนะทุกคนนี่ เซตนี้10ใบนะคะ ราคาส่งใบละ100 บาท อันนี้เราจะส่งไปที่ขอนแก่นนะทุกคน นี่ไซส์นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของตะกร้าเซตนี้มากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนเรานะคะ คุณพี่เขาสั่งมาจากสวีเดนเลยนะ ทุกคนสั่งมาจากสวีเดน เซตนี้คือเขาให้ส่งไปที่ขอนแก่นก่อนนะคะ แล้วก็เซตต่อไปนะคะ พี่เขาก็จะให้ส่งไปที่สวีเดนเลยนะคะ ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ที่อุดหนุนนะคะสำหรับใครสนใจตะกร้าเซตสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพลาสติกและอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเราก็มีนะคะ ลวดนะคะหลายคนถามมานะคะ ว่ามีลวดขอบตะกร้าไหมคือลวดขอบตะกร้าเราไม่มีนะคะ แต่ว่าลวดที่ทำสายแบบนี้เรามีนะคะ คู่นี้คู่ละ10 บาทนะคะ ส่วนลวดขอบตะกร้านะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ถ้าสนใจก็คือ สานเสร็จขึ้นเป็นตัวตะกร้าเสร็จแล้วก็วัดขอบตะกร้ามานะคะ เราจะได้ตัดให้เนาะเราจะได้ เพราะว่าของเราเป็นม้วนใหญ่ ๆนะคะ เป็นม้วนใหญ่เลยม้วนละกิโล2กิโลเลยนะคะ ม้วนใหญ่มาก ถ้าใครอยากได้ก็วัดไซส์ขอบตะกร้ามาเลยนะคะ เราก็จะตัดให้ตามไซส์ที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ที่เราไม่ตัดไว้ทำที่เราไม่ตัดไม่ทำไว้แบบนี้นะคะ ก็เพราะว่า ขนาดเราเองนะคะ สานแต่ละใบนะคะ ความกว้างของขอบตะกร้านะคะ ก็ยังไม่เท่ากันเลยนะคะ ยังไม่เท่ากันทุกใบเลยนะคะ บางทีก็จะมีใหญ่ใหญ่ไปบ้าง1เซนหรือครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะใส่กันไม่ได้นะคะ เพราะเราก็วัดนะคะแล้วก็ตัดไปทีละใบเหมือนกันนะคะนี่ สำหรับขอบตะกร้าเนาะเพราะว่าเขาจะรายละเอียดสูงมาก ถ้าเราทำขอบใหญ่ไปนะคะ ตรงมุมนะคะ ลวดก็จะโผล่นะคะ ไม่สวย แต่ถ้าเราตัดเล็กไปนะคะ ตรงขอบตะกร้าของเราก็จะแคบเข้าค่ะ ก็จะทำให้เส้นตรงมุมเขาดึงเข้าไป ก็จะทำให้ไม่สวยอีกนะคะสำหรับขอบตะกร้า หรือว่าใครอยากได้ลวดนะคะ ก็ หาซื้อได้ตามร้านก่อสร้างได้เลยนะคะ บอกเขาว่าลวดอ่อนเบอร์ 10 หรือเบอร์ 12 ก็ได้นะคะ ส่วนของเราอันนี้ขอบตะกร้าของเราจะใช้เป็นเบอร์ 12 นะคะ ลวดอ่อนเบอร์ 12 เนาะ ไซส์นี้นะคะ ไม่มีนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ลวดขอบตะกร้าต้องวัดไซส์มาถึงจะได้นะคะ แต่ว่าลวดทำเนี่ยทำหูตะกร้าแบบนี้เรามีนะคะ เราตัดอันนี้คือไซส์มาตรฐานเราไว้อยู่แล้วคือ 60เซนติเมตรนะคะนี่ ก็คือถ้าใครอยากได้ลวดทำขอบตะกร้าแบบนี้นะคะ งวงตะกร้าไม่ใช่ขอบ นี่ทำสายตะกร้าแบบนี้นะคะ สั่งมาได้นะคะ บอกว่าลวดขอบตะลวดงวงตะกร้านะคะ ลวดสายตะกร้าก็ได้นะคะ จะมีให้นะคะ คู่ละ10 บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะพามาดูอะไรก็รอติดตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย